สยามคลินิกสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางสยามคลินิกของเรานะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นและยินดีมากๆนะคะ ที่มี makeup artist ชื่อดังนะคะ คุณโบโบแห่งโบโบสตูดิโอมาดริปวิตามินผิวกับเรานะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปสัมภาษณ์อาจารย์เอมและพี่โบกันนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
ได้เลยค่ะ ก็วันนี้นะคะอาจารย์เอมนะคะ ได้เกียรติมาดูแลคุณโบโบนะคะ แห่งโบโบสตูดิโอนั่นเองค่ะ ก็
<laughs>
วันนี้ค่ะอาจารย์เอมเลือกตัววิตามินสูตรที่เป็นสูตรฮอตฮิตของสยามคลินิกนะคะ
อื
ให้กับคุณโบโบเลยนะคะเดี๋ยว
ม ทำไมถึงเลือกสูตรนี้อะคะอาจารย์
ได้เลยค่ะ ก็ก่อนที่เราจะดริปวิตามินนะคะ อาจารย์ก็จะมีการซักประวัติหรือว่าสอบถามก่อนว่าทางคุณลูกค้ามีอาการยังไงบ้าง
อื มค่ะ
แล้วอยากได้ผลตรงส่วนไหนนะคะ เพราะว่าวิตามินของสยามคลินิกก็จะมีหลากหลายสูตรมากๆค่ะ มีถึงประมาณ
อืมค่ะ
20 สูตรด้วยกันเลยนะคะ
โอ้ <chuckles>
งั้นเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตถามคุณโบโบนะคะ ก่อนที่อาจารย์จะเลือกวิตามินตัวนี้ให้คุณโบโบมีอาการยังไงบ้างคะ ลองเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือรู้สึกอ่อนเพลีย จากการแบบพักผ่อนน้อยมีเรื่องเครียดมีความกังวล
อืม อืม
อะไรหลายๆอย่างแล้วมันทำให้เราอะดูโทรม
อืม
แล้วก็ ไปตากแดดไปเข้านาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้ค่ะก็ค่ะสำหรับกรณีของคุณโบโบนะคะ
<chuckles>
ก็เจอได้นะคะในลูกค้าที่ว่ามาปรึกษาอาจารย์ได้บ่อยๆเลยนะคะอาจจะแยกเป็น2อย่างนะคะ
อืม ค่ะ
ก็คืออย่างแรกเลยเวลาที่เราพักผ่อนน้อยนะคะ หรือว่าเรามีภาวะเครียดนะคะ เกิดขึ้นตรงนี้มันจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะเครียดนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า
อื ม
oxidative stress เกิดขึ้นในร่างกายนะคะ ก็คือเลือดของเรานะคะ จะมีการหลั่งพวกสารอักเสบเกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีภาวะเลือดเป็นกรดเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ การที่เรามีวิตามินผิวนะคะ หรือปริมาณความเข้มข้นของสารต้านอนุมูลอิสระตรงนี้เยอะๆนะคะ
ก็ อื ม อืม
ก็จะสามารถมาลดการอักเสบตรงนี้ที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาที่เราดริปวิตามินที่มีความเข้มข้นสูงมากๆเข้าไปในร่างกายเราจะรู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่าเราแบบรู้สึกมีแรงขึ้นนะคะ ภาวะการอ่อนเพลียการล้าต่างๆ ก็จะดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วถ้าเทียบกับเราแค่กินอาหารเฉยๆนะคะหรือว่าเราแค่นอนพักผ่อนการที่เราได้วิตามินฟื้นฟูแบบเร่งด่วนพวกนี้เข้าไปค่ะ
อื ม ค่ะ
มันเหมือนเราไปเร่ง boost immune เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ภาวะเครียดหรือภาวะการอักเสบต่างๆ เราน้อยลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะนะคะก็
ค่ะ
จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากๆ แล้วก็จริงๆสามารถทำได้โดยที่ไม่มีอันตรายแต่อย่างใดนะคะ
อืม อืม ค่ะวันนี้อาจารย์ก็เลยเลือกเป็นตัวนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในสูตร 20 สูตรของสยามคลินิกนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นชื่อว่า
อื ม
Vista-Vital นะคะ ก็เป็นวิตามินเสริมประสิทธิภาพให้กับร่างกายนะคะ
อืม ค่ะ
ต่อต้านโรคหวัดแล้วก็การติดเชื้อก็คือการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ ส่วนประกอบนะคะคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นพวก High Dose ในเรื่องของปริมาณวิตามินซี ถ้าเห็นดีๆก็คือจะเป็นปริมาณขวดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เราจะใช้เวลาดริปที่ค่อนข้างนานค่ะ
อืม
ประมาณสัก 40ถึง
ค่ะ
45 นาทีเลยต่อครั้งนะคะ
อืม
ก็จะเป็นวิตามินที่มีส่วนผสมนอกจากวิตามินซีแล้วนะคะ เราก็ยังมี วิตามินตัว B นะคะแล้วก็วิตามินที่บำรุงสมองอื่นๆนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีตัวสารวิตามินที่ในช่วยในเรื่องของการบำรุงตับดีท็อกผิวอะไรต่างๆด้วยนะคะก็วิตามินเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นสูตรเข้มข้นที่จะช่วยจัดการนะคะกับ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันของเราให้เราแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็เป็นตัว boost immune อย่างที่ ใครนะคะหลายๆคนช่วงนี้นะคะในเรื่องของข่าวไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจด้วยเราก็เครียดแล้วก็ข่าวเรื่องของภาวะโควิดด้วยนะคะก็แนะนำเลยค่ะว่าตัวนี้สามารถทำให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงนะคะก็แนะนำเลยค่ะ
อืม <chuckles> ค่ะอืม อืม ดีใช่ไหมคะอืม ทำได้บ่อยแค่ไหนคะอาจารย์เอมตัวนี้
ก็จริงๆอย่างที่อาจารย์บอกว่า ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะหรือ2 อาทิตย์แล้วแต่เรามีเวลาเลยค่ะนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังแนะนำว่าเราต้อง
อืมโอเค ได้ อื ม
ใช้กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะถึงเป็นภูมิคุ้มกันระยะยาวให้กับร่างกายของเราค่ะ
อืมค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เอมนะคะแล้วก็พี่โบมากๆเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะตัววิตามินสูตรเดียวกับพี่โบโบนะคะสามารถติดต่อเข้ามานะคะ
สอบถาม ได้เลยค่ะ
ได้กับทางคลินิกเลยนะคะหรือโทรมาที่เบอร์ 0884486718 นะคะ 0884486718 วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ